สูตรการเรียน จำเป็นที่จะต้องได้รับการเสริมเพิ่มเติม เพื่อให้เป็นพื้นฐานที่สมบูรณ์สำหรับการออกไปประกอบวิชาชีพในอนาคต
สำนักสื่อและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัย ศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรนะครับ ครับผมในส่วนของ
ศูนย์นวัตกรรมและเทคโนโลยีการ ศึกษาขึ้นมานะ อันนั้นก็ ส่วนหนึ่งนะคนที่อยู่ในที่นี้นะแต่ว่าในช่วงนั้นเนี่ย ช่วงแรกๆของที่จะไปพัฒนางานทางด้านนี้นะให้เจริญยิ่งขึ้นนะใครจะไป อยู่ที่ไหนเมื่อจบแล้วอาจจะอยู่ในระบบนอกระบบ หรือ ในหน่วยงานของเอกชนยังไงก็ตามเนี่ยหน้าที่ของพวกเราก็คือการไปทำหน้าที่การเป็นนักเทคโนโลยีการศึกษาที่ สร้าง การเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นกับวงการต่างๆอย่างกว้างขวาง ไม่ว่าจะ เป็นในภาครัฐหรือเอกชนเทคโนโลยีหนึ่งที่เรานำเข้ามา และก็กำลังอยู่ในช่วงของ การนำไปใช้ เพื่อพัฒนาการศึกษา นั่นคือเทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่องของการเราก็นึกถึงแต่ว่า เราจะมีการสอน โดยผู้สอน อยู่ที่สถานีโทรนั่งดู ศึกษาไป แล้วแต่ความตั้งใจของแต่ละบุคคล หรือแม้แต่เรื่องที่มันเป็นสาระ ทั่วๆไป เขาก็สามารถที่จะศึกษาได้จากระบบการสอนทาง ซึ่งจะเห็นว่าลักษณะของการเรียนการสอนทางไกลลักษณะนี้ก็เป็นการเรียนโดย ใช้รูปแบบความหมายของคำว่าการสอนทางไกลนั้นเนี่ยการเรียนการสอนทางไกลนั้นเนี่ยไม่จำกัด นะ เขาอาจจะไม่มีสื่อโทรทัศน์ใช้ เขาอาจจะมีเทปสักตลับหนึ่ง เป็นเทปภาพเทปเสียง
การสอนระบบทางไกล ทำให้พวกดิฉันมีความเข้าใจ ตลอดจนมองเห็นความสำคัญของนวัตกรรมการสอนระบบทาง
ผมในนามของ คณะครุศาสตร์ สถาบันราชภัฏพระนคร และ นักศึกษาอาจารย์ในโปรแกรมวิชาเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการศึกษา ซึ่งเป็นผู้ให้ความรู้ให้ประสบการณ์ ที่เป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับพวกเรานะครับ ก็คิดว่า